พบกับผม Toze Channel ต่อครับช่วงที่สองของมาแล้วแม่กลองก็มาถึงแล้วนี่ไงครับ แม่กลอง อยู่ที่เรลเวย์แม่กลองนะครับสุธาคาเฟ่มีคาเฟ่ร้านใหม่ครับอยู่อ่าใน เมืองสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับสถานีแม่กลองด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังตรงนี้ครับก็คือทางรถไฟนี่เอง นะครับ นะครับผม ดูแล้วดูแล้วถ้าจะมาอันนี้ยากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นที่รางก่อนแล้วกัน เพราะว่า พอพอ มีคนเข้าเข้าไปข้างในปุ๊บติดใจครับลงยากเลยเดี๋ยวว่าเด็ก นะครับ คือตอนแรกทำท่าจะไม่มาแล้วนะครับ สุดท้ายก็ขึ้นไปแล้วทีลงยากเลยครับเด็ก <laughs> จริงๆ ใช่นี่ครับเป็นทางรถไฟ ถนนคนดื้อโอ้โหดื้อเลยเหรอปกติเขาเดินกันนี่ดื้อนี่ดื้อจริงก็ยังไม่ลง <laughs> ดีไม่ดีขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง นะครับผม ถนนคนเดินแม่กลอง ไม่ก็รอเขาก่อนเนี่ยครับรอเขาลงก่อน ใช่ใช่ นี่ครับสุธาคาเฟ่นะครับผม นี่เป็นการ ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่อันนี้แม่กลอง เขาเรียกว่าเน้นเซลฟี่เป็นหลัก แล้วอยู่ตรงสุธาคาเฟ่นะครับ เมื่อก่อนมารู้สึกว่ายังไม่มีนะ น่าจะเพิ่งตั้งได้ไม่นานมากนัก ไม่แน่ใจยังไงคนแม่กลองหรือผู้รู้ช่วยบอกผมหน่อยว่าตั้งไว้นานยัง ตั้งนานหรือยังนะครับ อ่าลงแล้วนะครับตอนนี้ นี่นี่อันนี้ที่ผมบอกคือรถสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะครับ ใช่ใช่ รอเขาก่อนรอเขาก่อนเมื่อกี้ แล้วจังหวะจะเป็นของเรา โอกาสจะเป็นของเราครับ นี่ครับ ตลาดร่มหุบตลาดต้องชม นี่แม่กลอง Station นะครับแล้วจริงๆตรงนี้ก็มีที่นั่งครับสถานีแม่กลองยินดีต้อนรับด้วย นะครับ นี่ด้านข้าง <coughs> นี่ อ่าแล้วก็ นี่ครับด้านนี้จริงๆข้างในมีที่นั่งนะ เนี่ยนะด้านเนี้ยที่นั่ง อันนี้ก็มี พวงมาลัยเห็นไหมครับ เนี่ยเด็กถึงได้ชอบไง ใช่ไหมครับ ขึ้นไปนั่งแล้วผมขึ้นไปนั่งแล้ว แต่เพียงแต่ว่าถ้าผมอยากจะให้ เข้ามาเกาะติดตรงนี้จริงอะคือมันต้องไม่มีคนอยู่ว่างั้นเถอะ มันถึงจะสะดวกกว่า นะครับ โอเค นี่จือข้าวมันไก่โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งไปกินมาร้านจือข้าวมันไก่ไม่ได้รีวิวให้ ใช่ขออภัยด้วย แต่แต่ไก่ทอด ใช้ได้ไก่อบไก่อบเฉยๆนะแต่ผมกินไก่ทอดไก่อบไงแต่ไก่ทอดใช้ได้ อร่อยอร่อย และด้านนี้ครับมีป้ายนะครับ วัดเพชรบุตรวรวิหารหรือหลวงพ่อบ้านแหลมดอนหอยหลอดแล้วก็อนุสรณ์สถานแฝดสยามอิงจันทร์ครับผม ใช่ นี่ครับทางรถไฟ โอ้โห ใช่ ใช่ นะให้เดินบนรางใช่ไหม นี่แล้วมีป้ายด้วย แม่กลองคือสุดสุดสายใช่ไหมสุดราง แล้วก็ไปทางนี้เราไปเป็นสถานีลาดใหญ่ นี่ตรงนี้ก็จะนี่โอ้โห นะครับ ใช่ สงสัยจะจ้าๆหน่อยขออภัยนะเรื่องนิดหนึ่งอ่า ใช่ แล้วก็ จบที่ตรงนี้แล้วกัน นะครับผมแม่กลองลาดใหญ่ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพบผมต่อกับไทยแลนด์แบ็คที่สุดขีดมาแล้วแม่กลอง